ครับพี่เสร็จแล้วครับ ตามที่พี่ขอมานะครับ เป็นมีดเชือดหมูตามที่พี่ขอมาดูนะครับ ด้ามเป็นไม้ประดู่นะครับ ด้าม 7 นิ้วครับผม ใบยาวอยู่ที่ 10.5 ครับ ใบยาว 10.5 ครับ สันนี่ 5 มิลแบบไล่ปลายนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 1.5 ครับเล่มนี้ นี่นะครับ ทดสอบความคมให้ดูครับ เล่มที่สองนะครับ ดูนะครับ พี่สั่งมาสองเล่มนะครับ ด้ามความยาวเท่ากันครับ 7 นิ้วเป็นไม้ประดู่นะครับ แต่เล่มนี้ความกว้างอยู่ที่ 1.5 ครับผม ขออภัยไม่ใช่ 1.5 ครับ 1.4 ครับผม ความยาวอยู่ที่ 9.5 นะครับ สันนี่เท่ากัน 5 มิลไล่ปลาย เป็นมีดเชือดหมูนะครับ นะครับ ส่งให้พรุ่งนี้เช้าทั้งสองเล่มเลยนะครับพี่ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ